ทีเนี้ยอีกตัวหนึ่งนี่
ครับ
อื่นๆนี่คืออะไรคืออะไรฮะ
อ๋อ นี่คือปลา
ปลาเหรอครับปลา
ที่นี่ปลาเยอะมาก
โอ
บาง้เลนเนี่ยคือแหล่งปลาเลย
ครับผม
เพราะว่าแพปลาที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่บางเลน ซื้อขายกันตรงนี้ออกต่างประเทศก็มาอยู่ที่นี่
ครับ
เพราะนั้นเวลาเขาจะทำปลาเขาตัดหัวตัดหางตัดขี้ปลาเลยเราก็เอาภาชนะไปใส่
อืม
แล้วก็เอารถไฟไปรอให้เสร็จแล้วเขาจะ เอาใส่ถังให้เราเลย
อ่า
เราถึงก็มาทำเป็นบ่อแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ฉีดเข้าไปหมัก
อ่า โอ้
เพื่อเอาใส่ในถังหมักของเรา
ไอ้นี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยใช่ไหมเนี่ย
เราเอาในถังหมักนะฮะถังหมักปลา
ครับที่เราเห็นไม่แล้วเมื่อกี้
นั่นไม่ใช่เอามาใช้ได้เลยนะหมักไว้เป็น 5-6 เดือนเหมือนกัน
ครับ
เราช่วยเอาน้ำจากโน้นแหละมาใส่ในถังหมัก
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาวันนี้มาใช้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องให้หมักก็เหมือนกันให้หมักให้ เขาเรียกว่าค่าออร์แกนิกมันสูงขึ้น
ครับคือตรงนี้นอกจากที่แปลงเป็นน้ำเป็นจุลินทรีย์แต่ยังมีพวก ปลากระป๋อง
อ๋อนี่ปลากระป๋องนี่ปลากระป๋องที่หมดอายุแล้ว
อ่า
เรามีใบรองอ 5รองอ5คือ
ครับ
ใบกำจัดของเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่มีพิษ
ครับ
เช่นปลากระป๋อง ปลาดูดักที่เขาเก็บมาทำลาย
ก็คือที่หมดอายุ
เป็นท่อนๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ เปิดฝาแล้วก็เอาลงไป เขาก็กวนแล้วก็เอาดูดขึ้นไปในถังแล้วก็เซนทริฟิวเราก็รถ10
ครับ อ่า
ล้อไปซื้อไม่ใช่ให้ได้ที่เราไปซื้อมา
ครับ
มันเป็นในนั้นแล้วมันเป็นเนื้อปลาล้วนๆ เอารถใส่ช่างแล้วก็จ่ายตังค์ออกมา
อืม ที่เห็นเป็นภูเขาที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังมาครั้งก่อนๆมีภูเขาขี้นก
ได้ ภูเขาปลา
ค้างคาวภูเขาปลาและภูเขา
ภูเขาค้างคาวภูเขา ขี้วัว
ขี้วัว
ที่เขาภูเขาไก่
มีหมดเลย
มีหมดเลย
เห็นสูงๆอยู่หน้าโรงงานผลิต
ใช่ใช่ใช่ครับเราหมัก
หมักนาน
แล้วก็ มันลงไปข้างล่าง4 เมตร
โอ
เว้ลาเสร็จแล้วเราก็ไม่โคขุดขึ้นมา
ครับครับ
แล้วมาผสมกับข้างบน
อืม
มิกแล้วก็บด
ครับ
พอสิ้นปีเราก็เอาลงไปใหม่
โอ้หมุนเวียนอย่างนี้
เราหมัก ปีนึงเราหมักทีเดียวที่ประมาณ 2-3 หมื่นตันครั้งเดียว
ให้หลักสัน อื
พอถึงปีเราก็เอาออกมาไว้ในโกดังเสร็จแล้วเอาตรงนั้นไปหมักใหม่
ม อืม อืม
เราทำเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อยู่อย่างนี้เลยครับผม
ไม่ใช่ว่าได้100-200 ตันแล้วเอามาไม่ใช่หมักกันเป็นหมื่นตันครับ
ครับ
ใครสนใจมาซื้อที่โรงงาน
โอ
เราไม่มีเซลล์ที่จะออกวิ่งขายเรามาเอาโดยตรงเลยฝากเกษตรกรว่าไม่ต้องลังเลใจแล้วจะบำรุงต้นทุเรียนสักทีนะเอาปุ๋ยที่ไหนนะ
้ มา ครับ
นี่เลย
ปุ๋ยเกษตรก้าวไกลตรา
ตาหมวกเขียว
หมวกเขียว
หมวกเขียวการันตี
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์สมานวันนี้ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดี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 ผู้ชมครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกคนครับสวัสดีครับ